เอาขึ้นอ่านออกมาแต่หลักแกงไม่ยติ๋มจ๊ะ
จู่โจมโบด
จุดจมเอาเอาตะกร้าไหมนะเอาตะกร้าเขียวมาเดี๋ยวยก แม่เอากระเป๋าก็โทรศัพท์มา
เดี๋ยวเสียกินนี่เลย
เอาใส่นี่นี่มาแล้ว แม่มาเตือนซอยแม่แหม่มน้ำ
อุ้ยบ่หลายค่ะหนูเอาไปได้ความสามารถเขา
คนหน่อยว่าอยู่พี่น้องจักไปใส่ตื่นขึ้นมาก็บ่เห็นล่ะ
เสียแล้ว
เสียแล้ว หายไปไหนไม่รู้เนี่ย
คนน้อยไปสระผมค่ะเอาเปิดไฟในยาหลอดนึง
เอาเปิดเอาบ่ค่ะ
เปิดดิบอบ่
เดี๋ยวปุ๋ยเปิดในครัว
อันนี้สีแห้งเลย
แม่ถือ
เออแม่ถือเอา
ให้แม่ให้แม่ถือตั้งเงินนั่นล่ะ
เออ เออถือเอาเออขยะเดี๋ยวมือแรง
เนี่ย
บ่ต้อง
เดี๋ยวสิลงไปดอกเอาให้หันก่อน
เอา อันนี้เอามาเสียบใช่ไหมนี่
ฮะ
ถุงขยะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวมือแรงปุ๋ยจัดการนะ
ไอ้เนาะมาสั่นขอบคุณค่ะ
ไป
ในรองเท้า
เดี๋ยวแม่ติ๋มใส่เกือบเลยอึ๊บเอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งจะได้ไหมเอาเอาใส่เกือบมันใส่ง่ายบ่ครูนี่นุ่มอยู่ดอก
ยังไง
มาพี่น้องกำลังจะเดินทางตอนนี้ประมาณบ่ายสามครึ่งฮอดปุ่นก็สิสี่โมงครึ่งไม่เกินห้าโมงห้าโมงไฟก็บ่ทันได้มาเด้ออยู่บ่ได้ก็สิได้สตาร์ตเครื่องอยู่เทิงรถคือเก่าละฮ้อนเดี๋ยวจะล็อกบ้าน
มันบ่ได้เอารองเท้าไปตัว
เอ้าอีนี่น่ะมันใส่เกิบคู่ใดไป
แม่น
แม่แม่มอีน่ะมันใส่เกิบคู่ใดไปเกิบมันคืออยู่นี่
เอาสีอะไร
โอ๊ยมันใส่รองเท้าอีขีบอันแม็กของแม่นไหม
อ๋อ
เออเออเออ
เอาไปเปลี่ยนให้มันบ่
มันสิเอาบ่
ยามไปเหี่ยวมันสิถูกยากอยู่เดะ
คู่นั่นบ่ค่ะ
เออ
แม่นกูเลย
เอาเอาคู่นี้น่ะไปเปลี่ยนให้มันนั่นน่ะ
เอามีถุงมีถุงใส่บ่
เออเอาไปใส่โหลดโหลด
เออเอาสิ
หรือแบบ
เอาเอาเอาให้ใส่เออเบิ่งเอาข่อยจะเอาให้ใช่ไหม
ใส่จนว่าดำแล้วจังค่อยอันถอดเนาะ
บ่
ตอน
ส่ง
ตอนแรกมันเป็นสีนี่อยู่
ส่ง ส่งเพิ่นอยากใส่อันรองเท้าแตะแม็กนั่นแต่หลายมื้อแล้วมื้อนั้นนางก็ใส่เออ
นี่มันเป็นสีนี่เองบ่รองเท้า
มันจังสีนี้เด้ออย่าหาว่าลูกข่อยใส่ดำเด้อมาแม่ได้แบบนั้นเหรอไม่เกิน
เอาแม่แม่มา
อหย่างคะ
แม่จะเอาถุงให้เจ้า
เอาไปยังสี่ละแม่
อันหยัง
อุ้ย
เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรหลายต้องหอยทุกทีบ
อุ้ย แม่เป็นตัวอย่าง
เออ
นะยัง
ได้ให้น้องเขาวันตัวอย่างเอาไม่ไปให้อย่างนี้ครับไปแย่กันไป
แม่ตำบแดง
มันเห็นเป่าปอดไป
บอนี้มาถือไปเห็นมันเป่าในรถ
มา
มันตื่นแล้วมันก็อันลุกมากินแล้วก็ไปเลย
เอาไปออกไปก่อนไป
ไป
อึ๊บโอ้ย
ผู้ใดเห็นคือส่งยัง
อิหยังไง
อันนี้เก้า
อันนี้เก้าพัน
อืม วันนั้นน่ะที่เราทำเดี๋ยวเราไปแกะออกเปลี่ยนใหม่
โอ้ย
เปลี่ยนตะไป
พากันสองมือมีตั้งแต่อั่นถือของเลยนี่พี่น้องตากล้องอยู่นี่ก็สองมือ ทั้งห้อยศอกป๊าดลมร้อน ไม่ใช่ลมเย็นนะ ลมร้อน
เอไป
มือขยับขยับ
รถคันนี้คือสิเล่นสงกรานต์
ของเราคือกันอย่าไปว่าแต่เพิ่น <laughs> ของเราก็หมดโอกโลกอยู่
รถเฮาเล่นผู้อย่าง
แต่สงกรานต์แต่ก่อนสงกรานต์
ก็เลยเล่นค่ะ
มันคือเรียนในตู้เย็นเดี๋ยวบ่
บอค่ะ
ฮะ
เอาไว้ให้เจ้าตัวไหนน่ะ
จ้องไว้นะลูกแม่แม่ไปกินหน่อยๆนั่นไงยานลูกบ่ได้กินก็เลยจ้องให้แม่
โอ้ยผู้หนึงบ่อยากให้ลูกกินหลายแล้ว
ว่ากันว่าคนนั่งหมดแล้ว
หน้ามันไข่มันใส่สุดบ่ได้แล้ว
ข้อยบ่ทันได้กินนำหมู่
กินเลย
<laughs> ข้อยบ่อยากนี่เด้กระเป๋าเขียว
อืม
อุ๊ยเหม็นเหม็นเจียว
มีอะไรแต่งตัวอยู่ในรถ
กลับไปพี่น้องไปหาคนน้อยคนน้อยไปสระผมรถเรามันเก่าแต่ทางนอกเดะ
เอาอะไร
เหล็กมันยังใหม่อยู่
เนี่ยแบนอยู่ในนี่แบนเหรอ
แม่นแม่น
ใหม่แต่อั่นทางใน
กินแล้วบอกค่ะ
ฮะ อิหยัง
เอาแม่มาให้หน่อยแม่จะกิน
อะไรแม่
แบนแบน
ร้อนร้อนจั่งซี้แม่ก็กินได้บ่
อันอันนั้นก็สิฮ้อนละละ
ค่ะค่ะ
ร้อน เดี๋ยวเราจั่งอันนั้น
บอกค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
มื้อแลงอย่าลืมเอาไปแช่ตู้เย็นสิได้เอาพาได้พากันกินกัน
ไม่ได้กินแล้วเที่ยวเนาะ
เออ
เรา
หิ้วขึ้นไปเลย หิ้วขึ้นไปแช่โลดไปค่ะ ไปรับเด็กๆ โอ้ยายเลาย่างมาแต่ไสเนาะพู้นตาวัง
อืม
ยาย อั่นเอาเงินมาจักสองร้อยแหน่
ของมันก็ร้อย
คุณยายสวัสดีค่ะ ไปซื้ออะไรมา ไปซื้ออะไรมา
เนี่ย
ฮะ
กินไหมลูก
จะไปงานแล้วค่ะแม่
คุณยาย
ไปงานไหนลูก
นวนครนะให้คุณยายไปซื้อหนม
โอ้ ขอหนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะลูกนะ
สาธุ สาธุคุณยาย
เคี้ยวข้าใจแต่ไรทั้งปวงกลับบ้านถึงสวนไปทาง
ครับสาธุ
กลับกันตอนไหนเนี่ย
ประมาณตีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
กลับมานอนนี่อีกแหละคุณยายเดินไปตลาดมาเหรอ
อืม ไม่ค่อยเห็นหน้ากันเลยอ่ะ
อุ้ยนานๆมาทีคุณยาย เป็นเดือนหนูกว่าจะได้มา
ไม่อยู่ตรงนี้เหรอ
อยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าเดินทางต่างจังหวัดไง
อ๋อ โอ้
ไปละ
สงสัยแบงค์เต็มหมดแล้วมั้ง
โอเคครับคุณยายเดี๋ยวมา
จ้าจ้า
ลูกแล้วตายลูกแล้วเป็นทหาร
บ่
แม่นลูกเป็นทหารแล้วตาย
ปีนี้เราโซะหลายเด้ปีนี้
แล้ววันนี้เราอยู่กับลูกไผ่อยู่นี่แหละ
อืม
ปีนี้เราโซลงหมดแล้วนะปีกายว่าจะ
อืมโซะลง
ตัวก็ยังมีผู้เบิ่งเฒ่าอยู่เนาะเว้าถึงว่า
เอาอยู่กับลูกไผ่ก็เบิ่งก็จักสิเบิ่งคักกันได้แล้ว
แล้วแต่บุญแต่กรรมล่ะเด้อหมอหั้น
จะเลือกตนซะเห็นกันกันแม่ติ๋มเห็นยามใดก็เที่ยวให้เราแหละเทื่อละสองร้อยสามร้อยพอได้เราได้ซื้อแนวกิน
เที่ยวให้ตลอด
อันนี้มันจังเหมือนจักสั้นก็ยี่สิบสั้นติ
อันนี้ยี่สิบสอง
นี่ตึกนี่ที่ว่าเขาเจ้าโดด อั่นฆ่าตัวตาย
แม่ตึกไหนก็แม่
เนี่ย
ตึกนี่
ซ้ายมือนี่เหรอติ
ตึกนี่ตุยตุยตุย
ยศ พันพันตีหญิงพุ่นแหล้ว
ตกตกลงมาคือกระดาษเลย แปะแลดเลย
โอ้ยโดดลงมาจากสั้นใด
ชั้นสิบห้า
สิบห้า
โอ้ย
โดดลงฟังพุ่นโดดลงฟังทางขยะ
ตายตายตายก็ไปหาเฮ็ดตัวละเนาะ
สาวโสดไหม
อืม
ก็เป็นอะเป็นโรคอะไรนะโรคซึมโรคซึมเศร้าโรคแพนิคใส่อะไรอีกหน่อย
ว่าสิได้เกิดมาเป็นคนได้ เก่งมันเลยค่ะเก่ง
มันบ่เห็นเฮาดอก มันบ่เห็นเฮาใส่ร้านเสริมสวยเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงทำทำทาครีมนี่กัน
โอ้ยเห็ดก็
เราทำท่าขี่ไปเราทำท่าขี่ไปแล้วบ่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นปะเห็นปะเห็นปะพี่น้องเห็นปะเห็นปะ
ขี่ไปบ่เห็นบ่เห็น
เพิ่นเห็นแล้ว
บ่บ่มันเห็นเขาอยู่เขาบ่เห็นมันเขาทำท่าขี่ไป
มันเห็นแล้วปะ
อืม
เดี๋ยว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 
หาบักโดนอุ้ยทำไมเล่จังลูก
เอาแม่ถือโทรศัพท์เลย
แม่ดำไปแหละ
แปดนาทีกว่าแล้ว
นี่นี่หนูย่างเข้าไปรอในฝัน
ทำไมรองเท้ามาเธอเปลี่ยนใหม่ล่ะ
เอาหนูใส่เอารองเท้านี่มาดิ
เออ
เอาไปนะ
ปิดไว้
เดี๋ยวเด้อ
พ่อหนูอยากใส่แม่นบ่
ใช่ดิ
ใจดี
บ่ยามยามยามไปเหี่ยวมันสุบยากมันคาถุงน่อง
แม่รู้บ่หนูอั่นย่างไปเลาะในซอยนี่
ไป
พู้นเดะมีการแบบอยากย่างพู้นเดะ
รอได้เดี๋ยวรอนั่นดิบ่
เออ
ถามแม่ติ๋มโดนคักเลยย่างไปย่างมา
บัดนี
เจ้าขอ้งร้านเพิ่นก็อั่น มันสิแดดเด้ลูกมันสิดำเด้
เออ
อย่าออกไปหลายพะนะ ให้ฮอดหนูยืมร่มแม่เลาก็ดีดี
เออ
เออ
เริ่มเริ่มสิเริ่มสิเว้าดีกับเพิ่นแล้ว
เออเออ
แบบเปลี่ยนดีกันแล้ว
เริ่มสิลึงแล้ว
เริ่มสิเป็นขาประจำ
ลึงแล้วลึงแล้ว
คันมาอีกเที่ยนึงเป็นขาประจำเลย เราบ่จมติล่ะภาษาหัวให้คือบ่หลายมื้อ
มาสอง
แล้วว่าอั่นผมเสียทุกวันเลยพะนะ
เล่าในตีเล่มไป
แม่นค่ะ เพิ่นก็สอนหนูแล้วเพิ่นบ่รู้ว่าหนูเป็นหนูเพิ่นบ่รู้ว่าอั่นหมอลำเป็นจั่งใดแหมค่ะ
เออเออ
เพิ่นเป็นคนชัยภูมิ
เอออะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันมารับลูกแล้วจ้า พร้อมที่สิไปงาน มื้อแลงเราอยู่ที่นวนครเนาะ
ว่าแม่นเด็กน้อยถูกอั่นปะไว้
อืม
เพราะแม่เอามาโพด
นั่งท่านั่งท่าพ่อกับแม่ โอ้ยเลียดตนซาเด้
เด็กโอ้
ถ้าขาผู้นั้นผู้นี้บอกบอก
เจ็บนะ อะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะค่ะ
บอกแม่มาฮับเนี่ย
ถ้าหาสุกคน
เออเออ